สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ แหล่งน้ำและลมฟ้าอากาศค่ะ ซึ่งมันเป็นเรื่องในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก จะอยู่ในหนังสือหน้า สี่สิบเก้า นะคะ นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วเปิดดูได้เลย อ่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่ทุกห้องยังไม่ได้เริ่มเรียนเนาะ นักเรียนอ่านคำแนะนำก่อนเรียนก่อนนะคะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นี้ อ่ะ ให้นักเรียนศึกษาเนื้อหาในเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อชีวิตในหนังสือเรียนก่อนนะคะ หรือถ้าไม่มีหนังสือเรียนนักเรียนดูในคลิปนี้ได้เลย อ่ะ เนื้อหาจะอยู่ที่หน้า ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า แล้วก็ในสื่อการสอนที่เรากำลังดูอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เรียนเสร็จแล้ว ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดเล่มเล็กของเรานั่นเอง หน้าที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม ค่ะ สำหรับเรื่องแหล่งน้ำและลมฟ้าอากาศนี้นะคะ มันเป็นเรื่องใหม่ นักเรียนจำข้อตกลงของเราได้ไหมเอ่ย ทุกครั้งที่เริ่มเรื่องใหม่ เราจะมีการทำ mind mapping ซึ่ง mind mapping ในเรื่องนี้จะอยู่ที่หน้า หกสิบ อ่ะ ให้นักเรียนทำ mind mapping ก่อนเรียนเนาะ ทำให้เรียบร้อยเลย นักเรียนจะกดหยุดไว้ก่อนก็ได้ ทำ mind mapping เสร็จแล้ว ค่อยมาเริ่มเรียนใหม่ หรือจะเรียนไปเลยแล้วค่อยทำทีหลังก็ได้นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ แหล่งน้ำเพื่อชีวิต น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากที่สุดบนโลกเลยนะคะนักเรียน โดยน้ำเนี่ยเขาจะครอบคลุมพื้นที่ สามในสี่ส่วนของผิวโลก ดังรูปภาพที่เรากำลังดูอยู่นะคะ นักเรียนเห็นไหมเอ่ยว่าในแผนแผนภาพของโลกเนี่ยเราจะเห็นสีฟ้าเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งสีน้ำตาลและสีเขียวจะมีน้อยมาก ถ้าแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะ จะเราจะเห็นพื้นดินเพียงแค่หนึ่งส่วน และอีกสามส่วนที่เหลือจะเป็นพื้นน้ำทั้งหมดเลย ถ้านักเรียนแบ่งเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งร้อย อ่ะ หนึ่งร้อยส่วน หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีพื้นดินเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพื้นน้ำทั้งหมดเลย นั่นแสดงว่าโลกของเราเนี้ยตอนเนี้ยมีน้ำมากที่สุดมากกว่าพื้นดินด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าน้ำจริงๆที่เราเอามาใช้เนี่ยจะมีมากหรือน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยเนาะ แหล่งน้ำบนโลกส่วนใหญ่นะคะ นักเรียนส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเค็มเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลหรือมหาสมุทร คุณครูขออธิบายคำว่ามหาสมุทรนิดนึงนะคะ มหาสมุทรเนี่ยเป็นแหล่งน้ำเค็มที่มีขนาดใหญ่ใหญ่มากๆเลย มหาสมุทรบนโลกเนี่ยมีหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทร ใต้ มหาสมุทรอาร์กติก อะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นแหล่ง แหล่งน้ำเค็มที่ใหญ่มากๆเลย ส่วนน้ำจืดก็อย่างเช่นบึง แม่น้ำ ลำคลอง น้ำใต้ดิน น้ำบาดาล อะไรพวกนี้นะคะ จะมีปริมาณที่น้อยมากเมื่อเทียบกับน้ำเค็มบนโลก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแหล่งน้ำบนโลกที่อยู่ในแหล่งต่างๆ ดังนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่ะ อันแรกเลยคือแหล่งน้ำผิวดิน คำว่าแหล่งน้ำผิวดินก็คือแหล่งน้ำที่มันอยู่ บนพื้นดินนะคะ อยู่ตั้งอยู่บนพื้นดิน เราสามารถมองเห็นได้หรือว่านำมาใช้สอยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเล บึง แม่น้ำ คลอง อะไรพวกนี้นะคะ น้ำตก ลำธาร อะไรพวกนี้ได้หมดเลย ประเภทที่สองก็คือแหล่งน้ำใต้ดิน อย่างเช่น น้ำในดิน หรือว่าน้ำบาดาล พวกนี้นะคะ ก็จะอยู่ใต้ลึกลงไปในใต้ชั้นดิน อย่างน้ำในดินอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถขุดได้ ขุดได้เอง อะไรเงี้ย แต่ว่านะถ้าเป็นน้ำบาดาลเราอาจจะต้องใช้เครื่องขุดเจาะนิดนึง เพราะว่า มันต้องขุดเจาะลึกลงไป ในชั้นดินนะคะ อ่ะ ครูขออธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของแหล่งน้ำบนโลกนะคะ ก็คือบางตำราเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน อันดับแรกก็คือน้ำใต้ดินนะคะ น้ำใต้ดินก็คือน้ำที่อยู่ใต้ชั้นดินลงไปนั่นเองนะคะ อย่างเช่นน้ำบาดาลหรือว่าน้ำในดินอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่น้ำประเภทนี้จะเป็นน้ำที่ค่อนข้างสะอาด สามารถเอามาใช้อุปโภคบริโภคได้ นะคะ อ่า สองก็คือน้ำผิวดิน น้ำผิวดินก็คือน้ำที่มันอยู่ อยู่บริเวณผิวดินด้านนอกที่เรามองเห็นได้ เราสามารถสัมผัสได้ อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำ หนองน้ำ คลองน้ำ อะไรเงี้ยที่เราสามารถลงไปเล่นได้หรือว่าตักมาใช้ได้เลย ส่วนใหญ่น้ำผิวดินเนี่ยจะเป็นน้ำเค็ม น้ำเค็มเกือบทั้งหมดเลยนะคะ น้ำเค็มก็อย่างเช่นน้ำทะเล มหาสมุทร ส่วนน้อยจะเป็นน้ำจืดนะคะ แล้วก็น้ำจืดที่ มีมากที่สุดเลยจะอยู่ในรูปของธารน้ำแข็ง แล้วก็ผืดน้ำแข็ง ตัวเนี้ยจะอยู่บริเวณขั้วโลกซึ่งเป็นน้ำแข็งที่มันแข็งตัวอยู่ เราไม่สามารถนำมาใช้ได้หรือ นำมาใช้ได้ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเราจะใช้น้ำจืดในส่วนนี้ไม่ได้เลย เราก็จะปล่อยอ่ะ เวลามีเขาเรียกปรากฏการณ์โลกร้อน ก็คือพออากาศมันร้อนขึ้นธารน้ำแข็งละลาย เมื่อธารน้ำแข็งละลายมันก็จะไหลลงไปสู่ทะเล ซึ่งก็เป็นน้ำเค็ม นะคะ นอกจากธารน้ำแข็งแล้วก็ยังเป็นพวกทะเลสาบ บึง แม่น้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่ง การที่เราจะนำมาใช้ก็น้อยลงไปอีกตามความสะอาดของแหล่งน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สาม กลุ่มนี้จะเป็นแหล่งน้ำในบรรยากาศ ก็คือพวกไอน้ำ ไอน้ำที่อยู่ในบรรยากาศนะคะ แล้วก็เมฆหมอกฝนน้ำค้างลูกเห็บอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ทีเนี้ยนักเรียนคะ ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งน้ำออกเป็นหนึ่งร้อยส่วน อ่า คุณครูจะเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างน้ำจืดกับน้ำเค็ม ในน้ำหนึ่งร้อยส่วนเนี่ย น้ำจืดจะมีเพียงแค่ สองจุดห้า ส่วน ก็คือน้อยมากๆ ส่วนน้ำเค็มจะมีมากถึง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ส่วน อ่า ส่วนใหญ่เนี่ย มนุษย์เราเนี่ยจะใช้น้ำจืดในการอุปโภคและบริโภค อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ น้ำจืดมันน้อยมาก มันเพียงพอต่อการใช้งานของเราได้อย่างไร น้อยมากๆเลยนะคะ อ่ะ เมื่อเทียบสัดส่วนปริมาณน้ำบนโลกในแต่ละแหล่งนะคะ นักเรียนดูนะคะ คุณครูให้ขวดเปล่าตรงเนี้ยแทนน้ำทั้งหมดบนโลกเลย ขวดมีทั้งหมด สิบเก้าจุดห้า ขวด ทำไมถึงเป็น สิบเก้าจุดห้า ขวด เพราะว่าครูให้ สิบเก้าจุดห้า ขวดเนี้ยเป็นน้ำเค็ม แล้วครูเทอีกครึ่งขวดเนี่ยมาเป็นน้ำจืด นักเรียนดูสังเกตดูปริมาณนะคะ น้ำเค็มกับน้ำจืดมันจะห่างกันเยอะมากๆเลย อ่า หรือถ้าเทียบเป็นจำนวนลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ก็คือน้ำทั้ง ทั้งหมดทั้งโลกเลยเนี่ย มีทั้งหมด สองหมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย มีน้ำจืดเพียงแค่ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งมันน้อยมาก น้ำจืดที่เราเอามาใช้ได้ทันทีคือ สอง ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือน้ำที่เราใช้อยู่ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ดื่ม ใช้อาบ หรือใช้ทำกับข้าว ทำอะไรในครัวเรือนอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติเราให้น้ำครึ่งขวดคือ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แทนน้ำจืด นักเรียนคะ แหล่งน้ำจืดที่ไม่สามารถใช้ได้ตกไปที่ สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ก็คือเกิน เกิน เกินครึ่งไปมากเลยนะคะ ส่วนน้ำจืดที่เราเอามาใช้ได้เลยมีเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร นั่นก็คือน้อยลงไปอีกนะคะ นักเรียน เรามีน้ำจืดที่น้อยมากๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องของแหล่งน้ำเพื่อชีวิตวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ หลังจากนักเรียนดูจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะ เล่มเล็กๆของเราเลย แล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้า ห้าสิบสอง และ ห้าสิบสาม นะคะ นักเรียนทำลงไปในสมุดได้เลยนะ คุณครูรอตรวจอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูขออธิบายนิดนึงนะคะ หน้า ห้าสิบสอง นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วระบุว่าเป็นแหล่งน้ำประเภทใด นะคะ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งมันเป็นภาพของ น้ำแข็งเนาะ มันก็น่าจะเป็นภาพของธารน้ำแข็งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนสามารถเขียนเติมลงไปได้เลย และบอกว่า ในชีวิตประจำวันเราสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำชนิดใดได้บ้าง และใช้อย่างไร มีสองคำตอบนะคะ นักเรียนตอบให้ครอบคลุมและ ถูกต้องด้วยนะคะ อ่ะ หน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ หน้านี้ อ่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะ ดูรูปภาพก็จะมีภาพของ อัตราส่วนปริมาณน้ำนะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ตอบครูคิดว่านักเรียนสามารถตอบได้แน่นอนนะคะ สำหรับใครที่สงสัยหรือไม่เข้าใจนะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือนักเรียนสามารถอ่านในหนังสือได้เลย ในเรื่องที่ ในหน่วยที่หกนะคะ เรื่องของแหล่งน้ำเพื่อชีวิตนะคะ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจและสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ